แป๊บหนึ่งนะคะพี่อูจ๋าเดี๋ยวขอเช็คเทปแป๊บหนึ่งว่าเมื่อกี้ตั้ง กล้องรับตั้งทันหรือเปล่าแป๊บเดียวค่ะเช็คเทปแป๊บ โอเคค่ะผ่านค่ะ เดี๋ยวขอเปิดเบรกนี้ใหม่อีกทีนึงนะจ๊ะ เชิญพี่อูนะคะ เพลงไม่ต้องขึ้นนะจ๊ะ เปิดเบรก2นะจ๊ะ
แม่ไม่ต้องห่วงนะ เฮ้ยต้อง เต็มที่ครับ
นี่เหมือนเยี่ยมแม่เลยนะพวกเรา จะจำคิวให้ได้เหอะ แม่เขาจำได้อะนะไม่ต้องไปติวมาก
ติวหน่อยติวหน่อยไม่ได้หรอ
น่าเกลียดเหมือนเยี่ยมแม่เมื่อกี้
อะไรอ่ะ ทิชชู่ที่เตรียมมานะครับ
ทำทำไม
ซับ นะ ขอใช้เสื้อผมไม่ได้ใช่ไหม
ลูกๆลูกๆนั่งก่อนนะคะ พอดี คุณแม่ขอเข้าห้องน้ำสักครู่
ผมว่าแม่ผม
แม่ใครแม่ใคร
แม่ผมปัสสาวะบ่อย ผมก็
คือแม่ปวดผมก็ปวดเหมือนกันไง
ไปรับแม่สิรอแม่
สายใย
ห้ามลงนะจ๊ะ
ปวด
ซีเรียสนะจ๊ะ
ไม่ทันแล้วครับเมื่อกี้ที่ถ่ายปั๊มหนูกดแชร์
ไม่ได้เลยนะจ๊ะเขาเป็น issue กันอยู่นะจ๊ะพวกพี่ทำมาหากินจ้างเขาผลิตด้วยนะ เขามาจ้างเราทำนะเดี๋ยวไม่มีงาน
แม่วางมาตรฐานไม่สูงซะแล้วอ่ะ
ก็อย่าคาดหวังนะคะ ของเราเป็นสายซอฟต์ค่ะ
ซับหน้านะคะซับหน้า แจกทิชชู่
เพลงก่อนหน้ายังร้องไห้อยู่เลย
มันคือการแสดงนะคะ ได้เลยค่ะ พี่โดมเดี๋ยวมายืนตรงกลางเลยนะจ๊ะ
ยืนตรงกลางเลยนะครับ
ครับ แม่นะ แม่พูดนะจ๊ะ
พูด
แม่โอเคไหมคะนับ5 4 3 2แล้วพูดนะ
พี่หนูให้แม่ซ้อมไหม น้องตื่นเต้นแทนแม่
ไม่ซ้อม
ปากสูงกับปากอา
ไม่ต้องออกเสียงจริงก็ได้แม่ ให้แม่แบบบอก จริงจังนะ
จอบแม่
ใครจะเชื่อมีลูกเป็นเดอะสตาร์นะ
คีไม่เข้าพวกเลย
ก่อนฟ้าจะหู ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไป
ถ้านั้นได้ดูโอเค
มาแล้วนะ เยี่ยมมากค่ะแม่ค่ะ แม่
ขอสองเที่ยวนะคะพี่แก้มร้องไปได้ค่ะ
สอง
ใคร
แม่ผมมองกล้องไหนแม่ตาลาย
อ่ะเก็บกล้องจ้า เดี๋ยว5 4 3 2ปรบมืออีกทีแล้วก็พูดเข้าเพลงนะจ๊ะแล้วก็ปิดรายการจบเพลงแล้วปิดรายการนะจ๊ะขอบอย่าลืมขอบคุณคุณแม่นะคะ เอ๊ะ
สปอตนะคะ สปอตแม่ไม่ต้องนะจ๊ะ เอาถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปอ่ะ happy hour จ้ะ ยืนเอาให้ดูสวยงามเอาไมโครโฟนออกเนอะ
ตามของไทยลูกเหรอ ไทยลูกสี่ โอ้ดันเลยเหรอ สี่โพดำเลย
พุธนี้วันแม่แห่งชาติ พบกับ
พุธนี้วันแม่แห่งชาติ
สี่
วันเราดี
วันพ่อลงไม่ใช่วันเช่นที่ครับ ไม่ใช่ไกลเลยครับ
สีโพดำพุธนี้
เนื่องจากวันแม่แห่งชาติ
พบกับคุณแม่สาย
เนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาติ
พบกับคุณแม่สาย
และ
ในไม่ใน ว่าแกในค่ะแกใน สี่โพดำโอเค สี่โพดำพุธนี้ อ๋อวันพุธนี้ สี่ทุ่มครึ่ง
เนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาติ
ไม่ได้ต้องสี่โพดำพุธนี้
พร้อมค่ะ5 4 3 2
สี่โพดำพุธนี้
เนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาติ
พบกับคุณแม่สายร็อก
และสี่โพมัมใน
สี่โพธิ์ดำ
ขอเพิ่มชื่อพี่อูเข้าไปหน่อยพี่โด
คุณแม่สายร็อกพี่อูหฤทัย
ครับอีกที เทปอีกทีขวัญ เทป5 4 3 2
สี่โพดำพุธนี้
เนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาติ
พบกับคุณแม่สายร็อกพี่อูหฤทัย
และสี่โพมัมใน
สี่โพธิ์ดำ
ครับอ่ะอีกเวอร์ชันค่ะอีกสักครู่
อีกสักครู่พบกับ
ขอเพิ่มคำว่าแขกรับเชิญ พิเศษสุดเราว่าพบกับคุณแม่สายร็อกพี่อูหฤทัยใช่ไหม
แม่สาย
และแขกรับเชิญ
และแขกรับเชิญพิเศษสุดสี่โพมัม
สุดพิเศษ
งั้นแบบเดิมอีกทีนะจ๊ะ เดิม
พิเศษสุดพิเศษ
เทป
ไม่พิเศษแขกรับเชิญ
ก็อันนู้นไพ่ใบพิเศษไปแล้ว
และแขกรับเชิญ
5
และแขก
4 3 2
สี่โพธิ์ดำพุธนี้
เนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาติ
พบกับคุณแม่สายร็อกพี่อุ๊หฤทัย
และแขกรับเชิญ
พี่โดม
จ๋า
และไพ่ใบพิเศษ
พบกับไพ่ใบพิเศษคุณแม่สายร็อกพี่อุ๊หฤทัย
ครับ เทป 5 4 3 2
สี่โพธิ์ดำพุธนี้
เนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาติ
พบกับไพ่ใบพิเศษคุณแม่สายร็อกพี่อุ๊หฤทัย
และแขกรับเชิญสุดพิเศษสี่โพมัมใน
สี่โพธิ์ดำ
ครับอีกเวอร์ชันหนึ่งจ้ะอีกสักครู่
อีกสักครู่พบกับ ปะทะไปเลย
พี่อุ๊หฤทัย และแขกรับเชิญพิเศษสี่โพมัมปะทะสี่โพดำนะ เทป 5 5 4 3 2
อีกสักครู่พบกับ
ไพ่ใบพิเศษ
พี่อุ๊หฤทัย
และแขกรับเชิญสุดพิเศษและแขกรับเชิญสุดพิเศษ
5 4 3 2
อีกสักครู่พบกับ
ไพ่ใบพิเศษ
พี่อุ๊หฤทัย
และแขกรับเชิญสุดพิเศษสี่โพมัมปะทะสี่โพดำ
ขออีกทีปะทะปอปะ
ผมประ นี่เลย ประมาแล้วไง
5 4 3 2
อีกสักครู่พบกับ
ไพ่ใบพิเศษ
พี่อุ๊หฤทัย
และแขกรับเชิญสุดพิเศษ และแขกรับเชิญสุดพิเศษสี่โพมัมปะทะสี่โพดำปะทะ สี่โพดำ
5 5 4 3 2
อีกสักครู่พบกับ
ไพ่ใบพิเศษ
พี่อุ๊หฤทัย
และแขกรับเชิญสุดพิเศษสี่โพมัมปะทะสี่โพดำ
ค่ะโอเคค่ะถ่ายรูปค่ะ
ครับ
ขอบคุณแฟนๆ
ขอไฟเวทีไว้ก่อนนะคะมีสัมภาษณ์ทีมงานทานข้าวได้ตามอัธยาศัยนะคะ